การเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ในรูปแบบใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้น ภาพลักษณ์ใหม่ของกล้องที่เปลี่ยนแปลงกำลังจะเปิดตัวในรูปแบบที่คล้ายกับ iPhone มากขึ้น เราได้เห็นภาพ render ของ S ยี่สิบหก Ultra ในรูปแบบแคนและสีสันที่คล้ายกับ iPhone ไปแล้ว แต่ภาพล่าสุดนี้เป็นภาพของตัวเครื่องที่อยู่ในเคส ซึ่งช่วยเผยให้เห็นการออกแบบที่แตกต่างของโมดูลกล้องการจัดวางกล้องหลังใหม่นี้เป็นการรวมเซ็นเซอร์กล้องทั้ง สาม ตัวเข้าด้วยกันในรูปแบบของเกาะวงรีนูนแทนที่จะเป็นวงกลมแยกกันเหมือนที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนทิศทางของซัมซุงในการออกแบบโมดูลกล้องในขณะที่ก่อนหน้านี้การออกแบบแบบวงกลมแยกกันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Ultra และถูกใช้เพื่อแยกตัวจากรุ่นราคาถูก ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงในการออกแบบทั่วไปของซัมซุง และการนำเสนอกล้องแบบวงกลมแยกกันอาจจะไม่ใช่เฉพาะของรุ่น Ultra เท่านั้น และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจภายใต้รูปลักษณ์ที่แปลกตาและดูคล้ายกับ iPhone ของ S ยี่สิบหก Ultra มีการคาดการณ์ว่าจะมีการนำชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen ห้า SoC มาใช้แม้ว่า ยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการแต่ก็มีข่าวลือว่ารุ่น S ยี่สิบหก Pro อาจจะใช้ชิป Exynos เป็นหลักในขณะที่รุ่น S ยี่สิบหก Edge ที่เคยมีข่าวลือก็ดูเหมือนจะถูกยกเลิกไปแล้ว การเปิดตัวรุ่นใหม่ๆของ Galaxy S ยี่สิบหก กำลังจะเปิดตัวในภาพลักษณ์ที่แปลกใหม่ การเปลี่ยนแปลงในกล้องและสเปคภายในที่คาดการณ์นี้จะช่วยให้เราเห็นถึงการพัฒนาในการออกแบบของ Samsung อย่างชัดเจน คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงในกล้องแบบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะ